ใจเอยนะฮะสำหรับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นการแทนความรู้สึกของเดือน เดือนก็เป็นตัวละครที่เธอแสดงนี่แหละนะครับที่เอาเพลงนี้นะครับมา cover ใหม่ในดนตรีป๊อปนะครับใส่กลิ่นอายของความเป็นไทยเดิมบวกเข้าไปหน่อย แต่ว่าเสียงหวานๆของน้องหนูนาเนี่ยนะครับแหมร้องเพลงนี้แล้วลงตัวลงตัวทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องหนูนาหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ก็เอามาเหมือนเอามาทำดนตรีใหม่เป็นออกแนว อาจจะมีกลิ่นความเป็นไทย แต่ว่ามีความเป็นสมัยใหม่มากขึ้นด้วยค่ะยังเป็นลุคแบบหวานๆฟรุ้งฟริ้งเพราะว่าก็คงจะแทนความรู้สึกของตัวหนูนาที่เล่นในเรื่องด้วยก็คือ เดือนเนี่ยก็คือจะเหมือนมีความรู้สึกแอบชอบคุณเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบเก็บเอาไว้บอกเขาไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าแบบเราไม่เหมาะสมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตามเนื้อเพลงเลยค่ะ อินค่ะ ตอนได้รู้ว่าได้ร้องเพลงนี้ก็รู้สึกอิน เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นหนึ่งเพลงที่แทนความรู้สึกของเดือนได้เลยว่าเราแอบชอบเขานะ
นี่ใจเอ้ยนี่แหละครับเพลงนี้ตอนนี้ก็หาฟังได้แล้วนะฮะในทุกคลื่นวิทยุนะครับหรือจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับดอกจัน 123 0055 นะครับทาง iTunes Store ก็ได้หรือ KKBOX ก็ได้นะครับกับถ้าเกิดว่าดูละครด้วยแล้วก็อยากฟังเพลงแล้วให้มันได้อารมณ์กัน
ฮะ
ก็เข้าไปดูกันได้นะฮะกับเรือนร้อยรักนะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับเวลา 2 ทุ่ม 20 นาทีทางช่องวันของเรา แล้วก็ไปตามดูผลงานการแสดงของน้องหนูนาด้วย
แซ่บมาก
นะครับ แซ่บจริงนะครับ
แซ่บทุกฉาก
ครับอันนี้ติดตามอยู่